ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมให้ได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet แบบโดยตรง โดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินให้ดูเลยนะครับจำนวน สามร้อย บาทนะทุกคนทำเงินฟรีได้เงินเข้า TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงใครสนใจดูได้ในคลิปฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมฟรีบนมือถือกันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่เคยดาวน์โหลดแอปไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้จะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาแอปไม่เจอสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับสำหรับตัวแอปนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมฟรีบนมือถือทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับก็เป็นแอปเกมนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Kitty Play นะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอก็ลิงก์การดาวน์โหลดนะทุกคนอยู่ตรงคอมเมนต์นะครับสามารถกดที่คอมเมนต์ปักหมุดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมถ้าเราสมัครแอปนี้ไม่เป็นมีวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปสามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับผมทำคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของอวิธีการถอนเงินนะครับถ้าเราทำครบแล้วเราอยากจะดูวิธีการถอนเนี่ยทำอย่างไรกรอกข้อมูลอะไรบ้างด้านล่างก็มีคลิปแยกไว้ให้เป็นวิธีการถอนเงินก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขั้นตอนการทำเงินนะครับในส่วนของแอปนี้มีเมนูอะไรบ้างเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับเริ่มจากเมนูด้านล่างเลยนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะทุกคนบ้านนะครับเมนูที่หนึ่งบ้านก็คือหน้าหลักของแอปในหน้าหลักตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวเกมต่างๆเลยที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดในการเข้าไปเล่นทำรายได้ได้เลยนะครับเกมที่หนึ่งนะครับรายได้นะครับก็จะอยู่ที่ ห้าแสนแปดพันหกร้อย เหรียญทองอ่ะกด Play Now ได้เลยพอเรากดเข้ามาที่เกมนี้นะครับมันเขียนคำว่า Game World นะครับแล้วก็ดูภารกิจนะครับว่าตัวภารกิจเนี่ยมีภารกิจอะไรให้เราทำบ้างหนึ่งเลยนะครับตรงนี้ดูตรงนี้นะครับนี่ในหัวข้อนี้นะอันนี้คือภารกิจที่เราจะได้รับในส่วนของคะแนนเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะดาวน์โหลดเกมไหนดาวน์โหลดแอปไหนแล้วก็ดูที่ภารกิจได้เลยเล่นตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวล หนึ่งพัน เราจะได้รับคะแนนรวมทั้งหมด ห้าแสนแปดพันหกร้อย คะแนนนะครับเกมที่สองนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นห้าพัน คะแนนเหรียญทองแล้วก็มาดูตัวภารกิจก่อนว่าภารกิจเนี่ยมันมีความยากง่ายแค่ไหนนะครับมันต้องเสียเงินในการทำภารกิจหรือเปล่าเราก็มาดูตรงนี้ก่อนได้เลยถ้าเราทำครบตามภารกิจเราได้รับคะแนนเต็มจำนวนแน่นอนนะครับคะแนนเนี่ยมันตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักสิบล้านหรือว่าร้อยล้านคะแนนเลยนะครับอย่างเช่นเกมนี้เนี่ยอันนี้เป็นหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านเหรียญนะครับอันนี้ก็ควรที่จะดูอย่างหนึ่งก็คือตัว ภารกิจเนี่ยเห็นไหมมันมีการเติมเงินในเกมนะครับ สี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์ เกือบ ห้า ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หรือว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ในราคาเรทดอลลาร์นะครับ ถามว่าคุ้มไหมกับการที่เราจะต้องเติมเงินเข้าไปทำภารกิจนะครับ บอกเลยว่าไม่คุ้มแน่นอน ก็ควรที่จะคำนวณนะครับ ในส่วนของเวลาในการทำภารกิจเนาะว่าระยะเวลาเนี่ยมันไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับในการทำภารกิจนะครับ แล้วก็เวลาว่างของเรานะครับ เรามีเวลาว่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วเราก็ดูตัวภารกิจด้วยว่ามันยากน้อยแค่ไหนเนาะในการทำภารกิจแต่ละเกมนะครับเราก็เลื่อนดูเกมที่เราคิดว่ามันน่าจะสนุกไม่เบื่อในการเล่นนะครับ ใช้เวลาว่างที่เรามีในการเล่นนะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแล้วก็เข้าไปเล่นได้เลย อย่างเช่นเกมนี้นะครับเป็นเกมตกปลานะอันนี้เกมตกปลาได้รับสองล้านสองแสนคะแนนนะครับ ก็เล่นนะครับตกปลาตั้งแต่ข้อแรกเลยนะครับ ดาวน์โหลดติดตั้งนะครับ ระดับความลึก สองร้อย เมตร เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หกพัน จนถึง หนึ่งหมื่น นะครับ ในส่วนของระดับความลึกในการเล่นเกมตกปลาเนาะ แล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับ ก็มีหลากหลายเกมให้เราเลือกนะทุกคน คะแนนเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆนะ เรทคะแนนเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าเราเล่นครบทุกเกมหรือว่าเลือกสักหนึ่งเกมที่มันพอจะทำการถอนเงินได้เนี่ย ก็ลองเล่นดูได้นะครับ ใช้เวลาไม่นานในการเล่นนะแต่ละเกมนะครับสมมุติว่าเรามีเวลาว่างนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็เลือกเรทคะแนนที่มันให้เราสูงๆนะครับ อย่างเช่นเนี่ยสามล้านเจ็ดแสนนะครับเราก็ดาวน์โหลดแล้วเราก็เล่นให้ถึงระดับเลเวลตามที่เขากำหนดได้เลยนะครับ ในส่วนของคะแนนนะครับผมประมาณนี้นะ ลองเลือกเกมที่เราพอจะเล่นในการทำรายได้ได้เลยนะครับ ต่อมาตัวเมนูที่สองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแอปของฉันก็คือตัวเกมที่เราดาวน์โหลดมาในการเล่นทำเงินนะครับ อันนี้เนี่ยก็ให้เราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเราก็มากดเล่นก่อนมันก็จะขึ้นที่เมนูที่สองให้เราดูนะครับ อันนี้คือเกมที่ผมดาวน์โหลดมานะหนึ่งเลยคือเราจะต้องเล่นให้จบภารกิจก่อนระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ สมมุติว่าเราเล่นไม่จบหนึ่งเดือนเนี่ย ถ้าเราเล่นไปแล้วนะครับ มันเกินหนึ่งเดือนนะครับผม อย่างเช่นอันนี้ผมดาวน์โหลดมาเดือนที่แล้วเนาะ อันนี้มันก็เกินแล้วนะครับ แล้วก็ตัวระดับเลเวลเนี่ยผมเล่นจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยแล้ว มันก็จะไม่ได้รับเงินนะครับในส่วนของภารกิจตรงนี้นะครับให้เราเล่นในระยะเวลาที่แอปเขากำหนดไว้สำหรับภารกิจนะครับอันนี้นะครับมันบอกว่าไม่ได้รับรางวัลอย่างไรนะครับ เราสามารถกดเข้ามาดูได้เนาะว่าทำไมถึงเราไม่ได้รับรางวัลนะครับ เราสามารถอัปโหลดแล้วก็แจ้งปัญหาไปได้นะสำหรับรูปภาพที่เราทำไปนะครับ อันนี้ตัวเกมตัวอย่างนะครับผม ต่อมาเมนูที่สามนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการแลกรางวัลนะครับ จากคะแนนที่เราเล่นเกมมาเป็น True Money Wallet นะครับ เริ่มต้นที่ สิบ บาทถึง ห้าร้อย บาทเลยในการถอนเงินสูงสุดนะครับ สิบ บาทเนี่ยมันจะถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ไม่สามารถถอน สอง ครั้ง สาม ครั้งได้ ถอน สิบ บาทเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทถึง ห้าร้อย บาทเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีการดาวน์โหลดเกมฟรีตรงรูปจอยเกมเพิ่มเติมนะ เราสามารถเลือกดาวน์โหลดตรงนี้เพิ่มได้นะครับ ก็จะมีเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดตามนี้เลย ในการถอนเงินนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น สองร้อย นะครับ แล้วก็ ห้าสิบ บาทเนี่ยสองครั้งนะครับผม เพราะว่าผมมีคะแนนถอนพอที่จะทำการถอนได้นะนะครับ คะแนนเนี่ยมีสี่ล้านสามแสนคะแนนเนาะ ก็จะเลือกถอนเป็น สองร้อย แล้วก็ ห้าสิบ สองครั้งนะครับ รวมเป็น สามร้อย บาทนะครับ กดเลือกรายการแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ในการถอนเงินได้เลยเนาะ อันนี้คือการถอนเงินสำเร็จแล้วเงินจะเข้าภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ กดยืนยัน แล้วก็ถอนรายการอีก ห้าสิบ บาทนะครับ ใส่เบอร์ wallet ได้เลยนะ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถอนไป สอง ครั้งเรียบร้อยแล้วสำหรับ True Money Wallet เดี๋ยวเรากลับมาดูในส่วนของคะแนนนะครับ ตัวคะแนนเนี่ยเหลืออยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนนนะครับ ยอดเงินที่เราทำการถอนไปทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ ก็ได้รับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การถอนเงินเนี่ยใช้เวลาถอนอยู่ที่ หนึ่ง วินาที ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีเลยนะครับยอดเงินได้เข้ามาเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะอ่าโอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับสำหรับ True Money Wallet ที่เราถอนไปก็ได้รับเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน สามร้อย บาทนะทุกคนทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับเพียงแค่เราดาวน์โหลดเกมฟรีบนมือถือเข้ามาเล่นเนี่ยก็สามารถทำเงินเข้า True Money Wallet ได้แล้วนะครับใครสนใจในการทำรายได้เสริม True Money Wallet ก็ลองดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นไปทำเงินดูได้ ดาวน์โหลดฟรีเล่นฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ เล่นเกมฟรีบนมือถืออย่างไรให้ได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทำการถอนเงินให้ดูจำนวน สามร้อย บาทเลยนะครับ ใครสนใจในการเล่นเกมทำเงินฟรี True Money Wallet ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยอ่าโอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับสำหรับ True Money Wallet ที่เราถอนไปก็ได้รับเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน สามร้อย บาทนะทุกคนทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับเพียงแค่เราดาวน์โหลดเกมฟรีบนมือถือเข้ามาเล่นเนี่ยก็สามารถทำเงินเข้า True Money Wallet ได้แล้วนะครับ